สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ BrainStoryTalk เรื่องเล่าของสมองกับคุณหมอนิก เข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราเดินอยู่ในที่สาธารณะ แล้วจู่ๆก็มีคนล้มลงกับพื้น พร้อมกับอาการชักเกร็ง หมอเชื่อว่านี่เป็นภาพที่น่าตกใจ และทำให้หลายคนรู้สึกกลัว ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมคะ ด้วยความหวังดี เราอาจจะพยายามเข้าไปช่วยเหลือตามความเชื่อที่เคยได้ยินมา เช่น พยายามง้างปากเพื่อเอาช้อนใส่เข้าไป เพราะกลัวว่าเขาจะกดลิ้น แต่วันนี้หมออยากจะบอกว่า ความเชื่อเหล่านั้นหลายอย่างเป็นความเข้าใจที่ผิด และอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วยมากกว่าเดิมเสียอีกค่ะ โรคลมชักเป็นโรคทางสมองที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และไม่ได้เกิดจากเรื่องเหนือธรรมชาติใดๆทั้งสิ้น วันนี้ใน EP 11 เราจะมาทำลายความเชื่อผิดๆเหล่านั้นกันค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกับโรคลมชักว่าเกิดจากอะไร และที่สำคัญที่สุดคือ หมอจะมาบอกขั้นตอนการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งเป็นทักษะการช่วยชีวิตที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่เราทุกคนสามารถทำได้ เพื่อเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความช่วยเหลืออย่างถูกวิธีค่ะ โรคลมชักคืออะไร เมื่อสมองเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ให้เรานึกภาพว่าสมองของเราเป็นเหมือนชุมชนขนาดใหญ่ของเซลล์ประสาทหลายล้านเซลล์ ที่ปกติจะพูดคุยสื่อสารกันด้วยสัญญาณไฟฟ้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อย โรคลมชักหรือ Epilepsy คือภาวะที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นในสมองค่ะ จู่ๆก็มีกลุ่มเซลล์ประสาทปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมาพร้อมกันอย่างผิดปกติและควบคุมไม่ได้ ทำให้การทำงานของสมองในส่วนนั้นๆรวนไปชั่วขณะ ส่งผลให้เกิดอาการชักหรือ Seizure ซึ่งมีรูปแบบที่หลากหลายมากค่ะ ไม่ได้มีแค่แบบชักเกร็งทั่วตัวที่เราเห็นในละครเสมอไปนะคะ บางคนอาจจะมีอาการเหม่อลอยไปชั่วครู่ บางคนอาจจะเห็นภาพหรือได้ยินเสียงแปลกๆ หรือบางคนอาจมีอาการกระตุกแค่ที่แขนหรือขาข้างเดียวก็ได้ค่ะ ความเชื่อผิดๆและสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ เมื่อเรากำลังเจอผู้ป่วยที่กำลังมีอาการชัก ห้ามทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดนะคะ เพราะอันตรายมากนะคะ 1. ห้ามนำสิ่งของใดๆเข้าไปในปากของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นช้อน ผ้า หรือแม้แต่นิ้วมือของเรา ความเชื่อที่ว่าผู้ป่วยจะกัดลิ้นตัวเองจนเสียชีวิตนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ การนำของแข็งเข้าไปในปากอาจทำให้ฟันหัก เกิดแผลในช่องปาก หรือที่อันตรายที่สุดก็คือของเหล่านั้นอาจหลุดลงไปอุดหลอดลมได้ และทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเพราะขาดออกซิเจนค่ะ 2. ห้ามมัดหรือกดทับตัวผู้ป่วย การพยายามยึดเหนี่ยวหรือกดทับแขนขาเพื่อหยุดอาการชักนั้นไม่สามารถทำได้ และอาจจะรุนแรงถึงขั้นทำให้กระดูกหักหรือข้อเคลื่อนหลุดได้ค่ะ 3. ห้ามป้อนยาหรือน้ำ ในขณะที่ผู้ป่วยยังไม่รู้สึกตัวเต็มที่ การป้อนยาหรือน้ำอาจทำให้เกิดอาการสำลัก ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ การปฐมพยาบาลที่ถูกต้อง หลักการอยู่ให้เป็น อยู่ให้ปลอดภัย การช่วยเหลือที่ถูกต้องนั้นง่ายกว่าที่คิดมากนะคะ ให้เราจำหลักการง่ายๆ คืออยู่กับเขาและดูแลเขาให้ปลอดภัย 1. ตั้งสติและอยู่กับผู้ป่วย อย่าทิ้งผู้ป่วยไว้คนเดียว พยายามมองนาฬิกาเพื่อจับเวลาว่าอาการชักนานแค่ไหน และพยายามกันคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวให้ผู้ป่วยค่ะ 2. ดูแลให้ปลอดภัย สิ่งแรกที่ต้องทำคือเคลียร์พื้นที่รอบๆตัวผู้ป่วยค่ะ ขยับโต๊ะ เก้าอี้ หรือของมีคมออกไปให้ห่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกระแทกจนได้รับบาดเจ็บ 3. คลายเสื้อผ้าและหนุนศีรษะ ถ้าทำได้ให้คลายกระดุมเสื้อหรือเนคไทที่คอให้หลวม และหาของนุ่มๆ เช่น เสื้อที่พับแล้วหรือกระเป๋ามารองใต้ศีรษะ เพื่อป้องกันศีรษะกระแทกพื้น 4. จับนอนตะแคง เมื่ออาการชักทั้งตัวเริ่มสงบลงแล้ว หรือถ้าผู้ป่วยหมดสติ ให้ค่อยๆจับผู้ป่วยนอนตะแคงค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยทำให้น้ำลายหรือเสมหะไหลออกจากปาก ไม่ลงไปอุดในหลอดลม ทำให้ผู้ป่วยหายใจสะดวกขึ้น เมื่อไหร่ที่ต้องโทรเรียกรถพยาบาล 1669 โดยทั่วไปอาการชักจะหยุดได้เองภายใน 1-2 นาที แต่ให้รีบโทร 1669 ทันทีถ้า 1. อาการชักนานเกิน 5 นาที ผู้ป่วยมีอาการชักซ้ำอีกครั้งโดยที่ยังไม่ฟื้นตัวจากครั้งแรก ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บรุนแรงระหว่างชัก ผู้ป่วยเป็นหญิงตั้งครรภ์หรือมีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน โรคหัวใจ อาการชักเกิดขึ้นในน้ำ สรุปอีกครั้งนะคะ โรคลมชักเกิดจากไฟฟ้าในสมองลัดวงจร ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือเหนือธรรมชาติ และการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องคือหัวใจสำคัญในการช่วยเหลือค่ะ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดคือการเอาอะไรไปใส่ปากและห้ามกดทับตัวผู้ป่วย สิ่งที่เราควรทำนั้นเรียบง่ายมากค่ะ คืออยู่เป็นเพื่อน ดูแลให้เขาปลอดภัย และเมื่อชักสงบแล้ว ให้จับนอนตะแคง ความรู้ไม่กี่นาทีนี้สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่น่าตกใจ ให้กลายเป็นการช่วยเหลือที่ปลอดภัย และเปี่ยมด้วยความเข้าใจได้ค่ะ ถ้าเนื้อหาใน EP นี้มีประโยชน์ และสามารถนำไปช่วยชีวิตคนได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง BrainStoryTalk ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้าเวลา 1 ทุ่มตรงกับ BrainStoryTalk เรื่องเล่าของสมองกับคุณหมอนิก เข้าใจง่ายใช้ได้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ